ติดบ่เนาะไฟกูเนาะเป่าขึ้นให้แม่เจ๊
ครับผม ขอบคุณครับ
โอ้ย
โอ้ยเจ๊กะทิ้งหน่อยหอยสัง
น้องแคนนะลูก
มันแม่นแนวบ่เนา
ดึกแล้ว
จ
ะมาดังไฟบาดนี่
ดังไฟติดบ่เนาะมีได้ผัวนำบ้านเขาบ่เนาะเนาะ
เอาอดเอาเอาเอา ข่อยดังไฟติดนี่หาผัวข่อยผู้หนึงเด้อ
ยายยอม มีพริกสดไหมสักหน่อยไหม
พัดใช่ไหมหาแนวพัดหาพระหมอพัด
พริกสดสักหน่อยมีไหม
วนทำหมอเทิงนั่นนะ
ไอแอนเอาหอยแครงมาจะตำแจ่วส้มมันเพราะว่าถุงนี้จะตำกับหู
โอ้ตายเนาะ พัดเงี้ยง
มันเหลือไม่เยอะ เอาไม่เยอะนะยายยอมสัก3 บาท
ไอ้
ทำไปเลย
ครับ
แล้ว
โอ้น่ารักจังเลย
เอาป่วนเดี๋ยวควัน
กดหัวมัน
เออโอ้ยสลัดตัวล่ะที่หน่วยหอยสังสลัดก็ต้องพัดแล้วพันว่าง
เด้บ่บาปขอหลาย
ล้างเท้าก่อนนอนแล้วแปรงฟันก่อนนอนเข้าใจไหม
สลัดแล้ว
เห็นผู้ให้จังซี่ก็ได้กินอยู่เด้อหอยแครงน่ะ
นี่กินเยอะบ่
หรือมาเบิ่งหอย
ป้าถ่าจนฮอดตี 3ตี 4ยังได้กินที่จังอยู่
มาเบิ่งหอยกระทิงน้อยเอาหอยเสีย
ฮะ เฮ็ดหยังอยู่
เวลาหมามันขึ้นนอนมันกระโดดขึ้นหรือว่ามันกระโดดลง
นี่หอย
ใส่หอยว่างเนาะหอยนั่น
หอย
เออ
มันกระโดดขึ้นบอก
เสีย
หอยสดเด้
ใส่หอยเสีย
ยายยอม
หอย
นี่เด้
หย่อนเห็ดให้หมา
สด
หอยสดหอยอ้าเด้นี่นะ
ด้วยนะ
ไอ้โซ่หอยอาบ่แดงบ่
แดงเด้หน่วยใหญ่ใหญ่น่ะน้าวหุบแล้ว
ใหญ่ๆบ่
หย่อนเห็ดให้มัน
เอามันก็หัวมันหนาวติ
มันหนาวมันหนาว
เอามันหอยหุบได้อยู่บ่
คุณน่ะหอยน่ะ
อย่าล่าง
ฮะ
หอม
หอยมันหุบได้อยู่บ่
มีแต่หน่วยใหญ่ๆได้
หอมมันเอามา
ต้องไปซื้อร้านใดหอยใหญ่ๆจังซี่น่ะ
ต้องไปซื้อร้านกระทิงน้อยอาหารทะเลสดเด้อ
ไอ้ในตุ่ม ไอ้ในตุ่มๆบ่
อยู่ไสอยู่ไส
แมน
อยู่ไส
อืม
อยู่พรหมพิสัยตัว
เออบอกเขานำอยู่ไส
อยู่พรหมพิสัยหรือว่าอยู่ไสก็ส่งได้
แมน
เออ
เพิ่งท่องมันเนาะพี่น้องท่องเพิ่น
คุณน่ะ
ไปซื้อมาใหม่
นาเส้นทอง
โอ้ของปลอมตัวเนี่ย ใส่ได้3 มื้อเดี๋ยวมันก็ลอกดอก
เอา
กินหอยบำรุงหอย อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตายแล้วพี่กูเฮียเมด
เจ๊จอย
กินหอยบำรุงหอยเอามาใส่จะล้างอยู่
นี่นี่นี่ทำหอยนี่ต้องใส่พริกถ้าเกิดว่ามันโดน
โอ้ยติด
มันจะแซ่บแสบหอยใช่ไหม
เผ็ดๆนะหอยจะอ้าใช่
ปลากระทิ่งหน่อยอันดังอีหลีพัดลมใส่
โอ้ยฉันแพ้ควัน
พัดลมใส่อันเราวัดติดว่าสั่น
น้ำยังบ่ได้ต้ม
เกี่ยวเป็ดเอาไหม
เอ้า กินเหรอ
ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
อ๋อ
ฉันตำแบบหวานเลยนะ
แล้วน้ำเปล่ายังดีเหรอ
แจ่วส้มน่ะมันมะนาวมันน้อย
แก้วกิน ว้าวอร่อยนะเจ้า
น้ำแล้ว
แก้วไปกันไหนตา เห็นละ
ใส่ชุดนี้
ชุดใหม่
ชุดใหม่ตุ๊กตาลอยที่ยืน
ไม่สุภาพอ้วนอะไรไม่สุภาพชุดใหม่เขา
นั่งนั่งไม่รู้นะ
ซื้อมาตั้งหลายวัน
นั่งอยู่ก็ต้องอยู่ขาเบิ้งซ่าเดือดก่อนขาเบิ้งซ่าคือเลย
ไปยกลงนั่นแหละ เอิญเนี่ยเด้อเอิญเนี่ยเด้อ
เอายกลงเลยเหรอ
ไปไป
เอาเวียนกรรมเอาแกดูมันงี้มันแดงดีบ่นั่น
ป้าหอยที่ใหญ่ครับ
แดงบ่บ่แดงบ่ซื้อเด้อยิ้มดำเฮ้ย ดำ
อุ้ยหอยดำเหรอ
หอยดำ
เว้ย
สดหวานนะคะ
ขอบคุณ
ปอกินรีวิวสิลูก
มันจะหวานไหมล่ะ
รีวิวค่ะรีวิวค่ะ อร่อยนะคะ
โอ้ยหมด
สดไหม
นะ
หวาน
หวานไหมยิ้มดำอ่ะ
สดมากเลยสดมากเลยสดมาก
มันต้องยิ้มแดง
ยิ้มแดงไม่ได้ค่ะยิ้มแดงไม่ได้ค่ะมันลึง
โอ้ยบอ
เอาไปเลย
หอยน่ะต้องกินคำโตๆผัดอีกก่อน
อะไรนะ
มาแม่เปรม
ลืมละเบียร์ผัดกัน
เอาให้
อีสานข้าวสวย
ขออนุญาตพันได้บัดนี้ได้คำวัฒนาถอดแขวได้บาทนี่
ปอให้ไปเหลือกปากเบียร์ไป อร่อยมาก
ถ้าเกิดใครอยากซื้อไปกินบ้านก็ยังมีขายนะวันนี้น่ะ
อืม
นี่ก็มีเหรอ
มี
เอา20 โล
20 โลมี
โออิชิมีโออิชิพร้อม
อ่ะอีบาทแค่นี้มึงจะแกะหอยกัน
อร่อยจังเลยเอาอีกว่า
เชฟชุดสวยนะวันนี้นะ สวยป่ะเชฟ
สวย
สวยเหรอ เชฟมาแก้วไหม เชฟมาแก้วไหม
มันมีหน่อยพูด
ทำไมร้อนจังเลยตา
อะไร
ห่อหมกใส่
ข้าวหมกอะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะ
ห่อหมกใส่ไอ อะไรนะเขาเรียกใบ
ไข่
ห่อหมกอะไรห่อหมกปลาใส่ใบยอ
ใช่
ข้าวหมกใบยอเหรอ
อืม ห่อหมกปลาใส่ใบยอ
รถถอยเร็ว ไปใส่กางเกงลูกกางเกงอยู่ไหนใส่กางเกงมา
นั่น นั่น
มาเร็วมาใส่กางเกงเร็ว
ว่าท่านจะพัดกันอยู่หรอก
เฮ้ยเปลี่ยนเชฟไม่ชอบพี่ก็ไม่สู้อันนี้เหมือนกันเลย
ใส่เนาะ
น้ำอยู่ไหน
ปรุงก่อนใช่ไหม นี่เขาเรียกว่า แบบตามใจชอบ
อะไรลูกอะไรลูก อะไร นี่ไงคืออะไรนั่น
น้ำตาลเยอะไหม
นี่ไงตลอดเลย
ประมาณช้อนหนึ่งพอไหม
ใส่เลยใส่เลยแล้วก็ปรุงรสชิมดูสิ
เอาอร่อยอร่อยนะ มันจะตามใจชอบเดี๋ยวใส่
ระวังเค็มนะผักมันนิดเดียวนะ
ระวังเค็มขึ้นกัน คือว่า
ไม่สู้อ่ะเนี่ย ผัดนี่ไม่สู้เลยครับ ไม่ไหว พอแล้วพอแล้วตกขึ้นเลย
ชิมก่อนสิ
ไม่ต้องชิมตักขึ้นเลย
อืม
อื้อหือมือ
อีดอก พอจะโชว์ให้กินรอบเนี้ย
สเต็ปซิเชฟนั่นน่ะ ก๊บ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 มาน่ะ
โอ้เอาละ
ทำอะไรหมดแรงมันไม่มีแรงเลยอะ ไม่ได้เลยอะลูกตาไม่ได้
มันนอนเฉยๆทั้งวันพี่โจมันเมื่อย
เพี้ยเป็นเพี้ยเป็นรอยละ ผัดแป๊บเดียวหรอก ไข่เป็ด
ใส่ไฟว่าเนาะเนาะ
มะเขือเทศใหญ่ก็มีนะ
ถ้าเก่งซื้อไม่ได้นะทุเรียน ล่าสุด เปิดแฟลชก็ได้ห้ามมองไม่เห็นนะพี่โจ อันนี้ก็เป็นพ่อครัวของไอ้มทบ24เนี่ย
ดัก
เอาอยู่สุตกรรมแหม
บ้านบ้านเรคคอร์ด
แล้วเอามาผัด เครื่องเฉยๆ ถ้าจะเป็นตับนะจะอร่อยกว่านี้เด้ตับหมูนะ
ใส่ทำอะไร
ยำไข่เยี่ยวมา เสียดายอ่ะ เรากินเองหรอกเราไม่ได้ทำขายหรอกมึง ถ้ามึงทำอะไรอย่างนี้มึงก็ทิ้งดิ
ไม่มันแตะ ตั้งโดนบ่ได้อัดเสีย
แต่
เมาคักเลย
ของกูซื้อต่ออีมันจะขายกูไหมเนี่ย กูจะปลดล็อกใช้
เขาจิบใจ
จะเอาโทรศัพท์อีไป
อืม
โอ๊ย ไม่เข้าใจ
ย่านแม่มันเสีย
เต็มสิ
ย่านแม่เสียเจ
ชิมสิมันจะชิมให้มันชิมสิ
มันเปรี้ยว
ให้มันชิมเออไม่ให้มันชิมชิมชิม
ชิมดู
ชิมหอมดิ
เอาชิมดู
มา เอามา
แซ่บปะ แซ่บปะ
ขอบคุณนะ อ่าคุณนะ
อ่ะ
ไปเอามะเขือเทศใหญ่มาให้หน่อยอยู่ในตู้เย็นเอามาทั้งกล่องเลยก็ได้
วันนี้ชุดสวยนะ อะไรปาโลเนี่ยฮะไม่เข้าใจปาโล ไม่มีสีเขียวอ่ะ
นี่ไงขึ้นช่ายยังไม่ได้ซอย
นี่ไงสีเขียว เบลอเลย
แต่เห็นคะน้ามัดหนึ่งอยู่ตู้เย็นมึง
ใช่กูเพิ่งไปซื้อมา
แล้วมึงก็บอกให้กูซื้อมา เอามึงไปซื้ออยู่หน้าบ้านดีกว่า
กูไม่คิดจะออกไปเออกูไปทิ้งขยะ
ดีนะมึงซื้อไว้4-5 มัด
ยังลูก
วันหลังกูซื้ออะไรบ้านมึงกูซื้ออย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งก็พออีดอกกูไม่รู้
ปอกให้มันสวยๆหน่อย
นี่ไม่สวยตรงไหนเนี่ยอีดอก
มันก็ดูเหมือนเป็นตะปุตะปัด
มันก็บอกว่าแดกเองไม่ได้ทำขาย
<laughs> ยำใส่กระเทียมเคยเห็นไหมล่ะ
ว้าว เอาดู เอาว้าวใหม่ดู
ไม่ไหมวะ
ว้าวใหม่ดู เอาว้าวใหม่ว้าวใกล้ๆว้าวใหม่ว้าวใกล้ๆเลย ว้าวไหม ว้าวยาวๆว้าว
พอแล้วกินข้าวเดี๋ยวเอาข้าวให้กิน ก็มายกไปเลยนี่ยกไว้นี่ก็ได้ ยกไว้บนนี้ก็ได้ นี่ยกไว้ข้างบนนี่ก็จะต้มไข่ มาลูกมากินข้าวไหม
แม่แม่น้อง กาแฟ
ไม่หรอกพี่แอนเหรอ
2 ทุ่มห้องเลยนะ
อะไรเหรอ ไม่ใช่หรอ
มันลวงเหรอ มันลวงมันโดดเห็นว่าย้ายมาเปิดบ้านหลังนี้มันโดดผ่านมาบ้านฉันมันยัง เนี่ย คุณตากินข้าว
บอกพี่ชายผม
ผมสอย
ตา ตากินข้าว
เรียกใคร
กินข้าว
เรียกใหม่ดิเรียกใหม่ดิ เรียกใหม่ดิแรงๆ ต้องป้อนเหรอไม่ได้ให้มึงกินเหรอ เอาป้อนเหรอโอ้
อ่ะตักกินเองอ่ะ
กูก็นึกว่ามึงจะบายให้ลูกมึงกูก็รออยู่
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ดอกลูกมึงส่งมาว่าเยอะขนาดนี้นะ